สวัสดีครับ วันนี้พ่อใหญ่เกี้ยงสิพา มาเอากล้วย ตัดกล้วยบ่มไว้แต่ใส่ข้าวสาก เบิ่งหวีกล้วย เฮ้ยจะหวียังไง เนี่ยกล้วยเครือเดียว ตัดมื้อนี้ว่าสิเอาบ่มไว้ใส่ข้าวสาก ไว้จะไป หาปู่หาย่า <laughs> บุญข้าวสาก ต้อง ไปยาย คืออันว่าไปยายข้าวสากยาย พี่ยายน้อง ยายกันไปยายกันมา คนนั้นก็ไปเฮียนพี่ผู้นี้ก็ไปเฮียนนั่นน่ะจังซั่นล่ะ นี่คืออันว่าประเพณี บุญข้าวสาก บุญข้าวประดิษฐ์ประดับดินก็คือเดือน 9เนาะอันนี้มันเดือน 10ก็เป็นบุญข้าวสาก แล้วก็ คือวันเพ็ญ วันเพ็ญ15ค่ำเดือน 10เป็นของศาสตร์ลาว ข้าวสากลาว วัน แรม15ค่ำ เดือน 10ก็สิเป็นศาสตร์ของศาสตร์ไทย ศาสตร์ไทยนะครับ ช่วง หลังจากข้าวสากแล้วแล้วก็ สิเป็นเดือน 11ครับก็สิออกพรรษา โอ้กล้วยก็จะมีราคาแพงไงบุญข้าวสากนี่ อันนี้พ่อใหญ่เกี้ยงปลูกเอง ปลูกเองตัดเองใช้เอง
คันซื้อนี่เบิดหลายปานใดคือ
ฮะ
คันซื้อเบิดหลายปานใด
คันซื้อนะ อยู่ อันอยู่นี่มันหวีละ30บ่ได้ดอกหวีละ40 บาท
ใหญ่เนาะ
มันใหญ่มันบุญหนาช่วงบุญข้าวสาก หวีละ40 10หวี400
ตัดมาแต่ทางใด
ฮะ
ตัดมาแต่ไส
ก็นั่นเนี่ยปลูกไว้อยู่
อ๋อ
นั่นเนี่ยปลูกอยู่นะ
อืม
มีสุอยางเนี่ยนะมีทั้งอ้อยกล้วยอ้อยซอยปีผักติ้วผักพริกตะไคร้ว่ามีสุอยางหอม
นี่ครับตัวบักม่วงกำลังสิเกิด
ได้หลายอย่าง ปลูกไว้อยู่ไว้กินพี่น้องเอ้ย เฮา อันที่ไปซื้อเพิ่นมันก็แพง อันไหนพ่อเฮ็ดพ่อทำได้ก็เฮ็ดก็ทำไป จมผู้เดียวบ่ได้หมดละโอ้ วันนี้ใน
จักโล
หลายโลอยู่ ไป จมไปไว้ทางพุ่น โอ้ ฝนตกมันก็จืดเนาะ จืดคักจืดเนี่ยฝนตกไหม มันแม่บ่ได้เหื่อมไปเบิด น้ำกูละอื่นไปหมดอร่อย ปีหน้าที่ได้ถมดินเข้าไปอีกที่นี่ ให้มันสูง ให้มันได้ระดับพื้นนี่ อ่ะมาสิพาไปเบิ่ง สวนกล้วยหมองที่ตัดลง อีกหน่อยนี่กัน เหตุผลนี่กันที่ ขุด บริเวณนี้ ปลูกผักอีกด้วย อันนี้ผักกะเพรา หรือว่าผักอีตูไทย ปลูกไว้บ่ทันได้ เด็ดดอก ถ้าเขาเด็ดดอกตัดออกให้เขาแตกใหม่ก็สิงาม นี่คือปลากล้วย นี่เห็นบ่ อันนี้ครับ ต้นนี้ อีกประมาณ2 เดือน ก็ออกปี อันนี้นอมื้อนี้เขาก็สิได้เอาออกแบ่งออกไปปลูกพูนย้ายไป ต้นนี้เขาก็สิเอามาตัดซับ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  ให้มันเป็นปุ๋ย ให้ครับต้นกล้วย อันนี้ก็บักธิดากิมจูได้นี่ว่าเป็นธรรมดาได้นี่ เนี่ย เบิ่งเนี่ยเบิ่งหน่วย นี่ เบิ่งหน่วยสีข้างดี เห็นบ่ เนี่ยลูก บ่เป็นน้อยๆเด้ ฝรั่งกิมจู
ซื้อมาหรือมันเป็นจั่งใดนี่
ซื้อมา
มันเกิดเอง
ปลูก ที่เพิ่นมาปลูกแต่ว่ามีมดแดงขึ้นเดี๋ยวสิจัดการมดแดงอยู่
อุ้ยมันเข้าหูเขาเลยติ
บ่
โอ้นี่แหมเขาถือหนีมาหั่น ปัดออกนี่
มดแดงฮะ นี่มันมีมดแดงเดี๋ยวกัน เอาอัน สไลด์ผสมกับแฟบประสีด ไล่เขา เอาลงจากยอดสีดา ยอดฝรั่ง นี่ครับลูกปลูกคาไว้ครับ อันนี้คือคาหน่อยคาเหลือง ตะไคร้ ตะไคร้ก็งามงาม ตัดใบออก เรื่อยๆ โอ้ ไปเก็บเดี๋ยวไปเก็บกับพ่อไปให้ ดาวตัดอันพัดเดี๋ยวกินกันไป เก็บใบกะเพราไปทำอาหาร เด็ดออกให้เขาแตกขึ้นใหม่ นี่คันเขาบ่เก็บบ่เด็ดออกมันก็สิเป็นดอกมันก็สิแก่มันก็สิเฒ่า ถ้าเขาเด็ดออกมันก็สิแต่งสาวให้เขา หนุ่ม เขาสิแตกยอดออกมาใหม่มันก็สิงามนะ ครับ ของผู้ใดปลูกไว้นะครับถ้ามันเป็น ดอกจังซี่นี่เด็ดออกเลยครับเด้อเด็ดออกเขาสิได้แตกใหม่งามๆถ้าเขาปล่อยไว้เขาสิแก่เขาสิเฒ่า เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมาแต่งสาวแต่งสาวในที่นี้ก็คือ นี่แหละ เด็ดออก เด็ดแค่พวกที่เขามีดอกออก เด็ดออกไปเรื่อยๆ นี่ซ้ำนี่ก็ เอาไปผัด เผ็ดผัดกะเพรา ผัดกะเพรา หน่อไม้พะนะว่า มื้อนี้เมนูมื้อนี้ไป ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมนะครับ ฝากติดตามช่องพ่อใหญ่เกลี้ยง ชาแนล Official นำเด้อครับ